จักจั่นฮ้องแตกจนย่ำเห็ดย่ำหยังก็หลายแต่ว่าท่านเป็นป่าอ้อยเขาเอารถไถมาบุก หมอทำมากตั้งแต่ก่อนป่าว่าท่านแตกคนเดียว มานั่งอยู่นี่ ผ้าปู578
ครับ
มานั่ง เอาล่องมันก็ด้วยมันแมนอีหลีว่ามันแน่บ่ว่าซั่นเด้อ จานหึมปู578เพิ่นเลยว่าพี่ ให้มันเอาได้คักๆเด้อแล้วว่า เออสันดอกหมอทำว่า เอาตัวเดียวคักๆดูเจ้าว่าซั่น จานผู้578ก็เว้าผิดอยู่ ว่าเอาตัวเดียวคักๆเขาก็เลยให้ตัวเดียวก้อนนั่น
ครับ
นั่งจังได้ นั่งอยู่เบิดมือตั้งแต่มาที่แรกคุณ
ครับผม
จนว่าฮอดบ่าย 3 โมง
ได้ตัวเดียวอีหลี
ได้ตัวเดียวอีหลีนั่งจังไดเลขสองงามงามเขาให้ไหมสอง
ครับ ครับ
นั่งจังใดก็ได้สอง ก็ย้อนว่าผู้578ว่าเอาตัวเดียวคักๆแล้วครับ นั่ง บัดก็เลยนั่งเบิดมือมันเมียเนาะก็เลยเศร้า เพิ่นว่าได้ตัวใดแล้วว่าซั่นได้สองแล้วจะว่าเอาตัวเดียวมันก็เลยได้ตัวเดียวว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นก็โทรไปซั่นแล้วบาดกี่เพิ่นเก่งเลขเพิ่นได้8 บาทนี่จีอาจารย์เฮือม
ครับผม
โทรไปนครสวรรค์ไปหาอาจารย์จ้อย ได้ตัวใดละอาจารย์ว่าซั่นอาจารย์จ้อยถาม
ครับ
ข่อยได้สองเนาะ
ครับ
เลขของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่นว่าเพิ่นได้8 28เอาเต็มที่เลยว่าซั่น
ครับ
โทรไปหาอาจารย์จ้อยแล้วอาจารย์จ้อยก็บ่ฟังเสียงแล้วทื่นแล้วล่ะ
ครับ
บาทเลขออกมามันออกตัวไหน25 อาจารย์เดียว จะปัว78โอ้ยอาจารย์จ้อยว่า เดียวว่าตายยังเดียวว่าถือเดียวซั่น หมอทำถือเด้แต่ว่าอาจารย์หึมบ่ถือ เพิ่นไปเอาเลขเพิ่นมาใส่8มันก็เพิ่นเลยเป็น28แต่ว่าข่อยเพิ่นเป็นน้ำเพิ่นเว้าละ
ครับผม
เพิ่นว่าเอาตัวเดียวคักๆดูว่าซั่นข่อยก็เลยได้ตั้งแต่สอง
ครับ
เรียกมันบ่ออก28ที่ว่ามันออก25บัดนี้ทวนนั่น
ครับ
ข่อยเคยมาเอาอยู่นี่กับเจ้าของเถียงนั่นอยู่เนี่ย เคยมาเอาสี่งวดซ้อน
ครับ
ครับผม
ๆมองเนี่ย
ครับ
สี่งวดซ้อนๆ
เข้าบ่ถือบ่สี่งวด
ถือตลอด
ถือตลอด
สี่ภายในสี่งวด
ครับผม
เห็นบ่ว่าข่อยไปอยู่ทำปองน้ำปูงาผู้เพิ่นกำลังสร้างกุฏให้หมู่578อยู่เดียวนี่ ผู้นี้ล่ะข่อยไปอยู่น้ำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นนั่นเป็นฝ่ายธรรมยุต
ครับ
ข่อยไปอยู่น้ำเพิ่น2 ปี ข่อยไปถือเลขอยู่น้ำ จานงานอยู่ทำปองนี่
ครับ
สี่งวดซ้อน ส่วนของผู้อื่นกันเลขก็ถือเท่าละ50,000พุ่นเนาะ
ครับ
<laughs> ถือเท่าละ50,000พุ่นบ่น้อยได้กัน
ครับผม ครับ อยากให้พ่อหมอทำเว้าเรื่อง ไอ้สีเหลืองสีเขียวนี่คือฟังดู
โอ้ไอ้เรื่องที่บ่
ครับผมแม่นไผ
มันมีนางอันหนึ่งตัวผีอยู่นี่มันมีแต่แม่ยิ่ง ผีอยู่นี่มันมีแต่แม่ยิ่ง
ครับผม
คันสิว่าไป เขาก็อาจจะเป็นพวกบังบดบ่หรือเมืองลับแลหรืออิหยังอะ ลองหมอธรรมนั่งเบิ่งเนาะ เอ๊ะ ซุมนี่มันคือมีเสื้อแดงเป็นหัวหน้าหมู่
ครับ
มีเสื้อแดงเนี่ย เขาก็มีเสื้อใส่ เสื้อผ้าใส่คือกัน เอ๊ะ ร่างอันนี้ไม่ใช่ เจ้ามีพี่น้องบ่ ก็ถาม มี ออกมาพี่น้องเรามีสีนุ่งผ้าสีเขียว
ครับ
สีเหลืองก็มี ห่วย คือมีนุ่งบ่คือกันบาดเนี่ย มันเป็นเผ่าจังไดบาดเนี่ยว่า แปลว่าบ่มีผู้ขี้ร้ายเด้ มีแต่ผู้งามๆ
ครับ
บอกเลขเป็นบ่ล่ะพระเจ้า เป็นว่าซั่น แต่ข้อยสิให้เจ้าสี่งวดเขาว่า
ครับ
เขาก็เลยให้สี่งวด ช่วงนั้นเด้
ครับ
ให้สี่งวด ว่ามันก็เข้าท่าอยู่เด้ สี่งวด เจ้าสิพอรวยบ่ล่ะไอ้นั่นว่าซั่น ผู้ที่เพิ่นชื่อไอ้นั่น
ครับ
นั่นลูกพ่อลุง
ครับ
เออ ผู้เจ้าของเถียงนี่ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านนี่
สี่งวดนี่สิรวยบ่ล่ะติ
สี่งวดเจ้าสิรวยบ่ อ๋อ คันถืกสิรวยอยู่ว่าซั่นละว่า <laughs> ข้อยก็เลยให้ลาวสี่งวดบ่ผิดจักเทื่อ ลาวก็คือเก่าอยู่
ให้ถืกสี่งวด แต่ว่าบ่รวย
มันวาสนาคนเนาะ
ครับ
มันมีผู้หนึ่งอยู่เลาะ มาจังหันคู่มื้อละอยู่เนี่ย
ครับ
มาจังหันคู่มื้อ มาจังหันวัดจันทคาม อาจารย์ต้นเศรษฐีเพิ่นก็ว่า
ครับผม
ข้อยให้เจ้าไปตั้งแต่มื้อต่องวดพุ้น ข้อยก็บอกเจ้าแล้วตั้งแต่ต่องวดพุ้น 57 บาดมื้อที่สองเจ้าก็มาถามว่าตัวใดอาจารย์คือเก่า จนว่าเลขออก ฮอดมื้อเลขออกบอกว่า 57 ลาวก็ยังบ่ได้อยู่ วาสนาคน
ครับผม
ก็บอกตัวเก่าแล้ว เลขมันก็ออก 57 บาดนี้
ครับ
เห็นบ่
ครับ
<laughs> เออ เลขมันก็ออก 57 มึงดูบุญวาสนาคนมันบ่ต่อกัน
ครับ
ผมแม่น
บ้านเลขที่แม่นปานใดเขาก็บ่เชื่อ
ครับ
เพราะว่าบุญวาสนาบ่ได้ทานไว้
ครับ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดไว้แต่ชาติก่อน
มีแนวปัดหนีโลด
เออ คือจังหมอธรรมก็เชื่อเรื่องหมู่นี้อยู่ว่า แต่ชาติแต่ปางก่อนบ่ได้ทานไว้ มันก็เลยบ่ได้
ครับ
แม่นสิบอกแม่นปานใดก็บ่ได้
ครับ
ไปเอาเลขนำกันหลายๆ นำปู่เหรียญใส่มหาปัญโญนี่อยู่ถ้ำสุมณฑานี่
ครับ
คนมาตั้งแต่บ้านบงบ้านหยังบ้านเบิดเขตโขงน้ำมนต์นี่ว่าเต็มภูจนบ่มีหม่องสิย่าง
ครับ
เพิ่นให้แค่เลขคู่เดียวหนึ่ง
ครับ
บ่ถืกก็บ่ถืกเบิดทุกคนเนี่ย ถืกเป็นบางคน <laughs> นี่ข้อยก็เชื่อเรื่องบุญวาสนาอยู่เด้
ครับ
ครับผม
เออ
แม่น
ข้อยก็เชื่อเรื่องบุญวาสนาอยู่เด้ แนวหมู่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใดสิฝึก เป็นหมอธรรมคือจังหมอธรรมนี่
ครับ
อันนี้บ่แม่นเว้านี่ เว้าความจริงเนาะ
ครับ
มันก็โชกโชนมาพอสมควรน่ะ ก็เรื่องนั่งสมาธิมันก็นั่งคักอยู่
ครับ
ซุมเขาปริวาสมันนั่งคักอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ข้อยนี่ก็ฉายา 200 ปริวาสล่ะนั่งคักก็สวดมนต์คักพร้อม
ครับ ครับ
ข้อยเลยปลดออก ปลดการสวดมนต์ออกซะก่อน ปลดการยึดมั่นถือมั่นซะก่อน เอาลองเบิ่งดู กูสิเฮ็ดอย่างแนวเดียว มันสิเกิดหยังขึ้นจักอย่างบ่หั่นนะ
ปล่อยวางกันน่ะติ
ก็เลย
ครับ
ลองปล่อยวางลองเบิ่ง เอาเอาแบบอาจารย์สอนมากันนะ
ครับ
มานั่งเบิ่งลมหายใจเด้อเจ้า ว่าซั่น เจ้าสิบ่เป็นหยังดอก เจ้าสิบ่ป่วยคือเก่าดอก ว่าซั่น
ครับ
ข้อยก็นั่งเบิ่งลมหายใจอยู่ปลายจมูกนี่ล่ะ บ่ให้ไปไส
ครับ
มันเข้าก็ซ่างมัน มันออกก็ซ่างมัน ก็เบิ่งอยู่หั่นบ่ เฮาบ่ว่าพุทโธก็ได้ แต่ว่าให้แนมเบิ่ง มันเข้าออกค่อย เข้าออกแฮง เฮาเบิ่งมันอยู่หั่นล่ะ มันก็ปลดได้อีหลี
ครับ
เรื่องคิดอิหยังเคยต่างๆ ที่เคยทุกข์มานั่น มันมาอยู่หม่องเดียว มันก็บ่ไปคิดพ้อ มันก็เซาทุกข์
ครับผม
แล้วคนทำวัตรจนว่าหัวหงอก ยังบ่ฮู้จักหม่องทุกข์อยู่ อันนี้ก็แย่อยู่เด้ ยังบ่เห็นทุกข์อยู่นะ
ครับผม
ทำวัตรจนว่าหัวหงอกจุนขุน ยังบ่ฮู้จักว่าอันใดคือทุกข์
ครับ
ก็ที่จังอันหมอธรรมเว้าให้ฟังล่ะ
ครับ
ตัวทุกข์มันก็อุปาทานนั่นล่ะ
ครับ
ผม
ความยึดมั่นถือมั่นล่ะ ทำวัตรเพิ่นก็ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นั่นล่ะ ก็เจ้าไปยึดมั่นถือมั่นล่ะ มันเลยทุกข์นะ
ครับ
อันที่หมอธรรมนี่เรียนมามันก็มีอยู่จุดเดียวล่ะ สำคัญที่สุด บ่จำเป็นต้องสิไปสวดมนต์เก่งดอก มันสวดมาพอแฮงแล้ว
ครับ
นั่งสมาธิเก่งนี่จังสิดี
ครับผม
จังสิได้ไปเกิดดีถึงสุข แม่นตายเฮาบ่ไปยึดมั่นถือมั่นอิหยังมันก็ เพิ่นว่ามันแก่กล้า ธรรมะแก่กล้า มันแก่กล้าอยู่ที่ว่าบ่ให้มันฟุ้งซ่าน ให้มันอยู่หม่องเดียว เขาเอิ้นธรรมะแก่กล้า ผีตัวใดมามันก็สู้เฮาบ่ได้ มันเป็นหยังจังสู้บ่ได้ ข้อยเคยเจอเด้ ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ ผี โอ้โห แต่ผียักษ์มันยังนั่งให้ข้อยเนาะ มันยังตัวใหญ่เนาะ ผีบัก 7 ศอก 8 ศอกนั่น เขาซาเขาลือว่าผู้ใดไปนั่งตายเบิด
ครับ
ข้อยไป มันสิเป็นหยังวะ ข้อยก็ใช้บทนี่ล่ะ บทที่ว่าข้อยบ่ได้ไปรับรู้นำหยัง ข้อยฮู้ตั้งแต่ว่าหายใจเข้าหายใจออก <laughs> มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเนาะ มันบ่รู้หยังเนาะ
ครับ
มันบ่ไปยึดเนาะ
ครับ
บ่ไปยึดว่าย้าน
ครับ
บ่ไปยึดว่ามึงตัวใหญ่ตัวสูง
แล้วแต่สิแลบลิ้นปิ้นตาแล้วติ
เอาแต่มึงสิ 7 ศอก 8 ศอก 10 ศอก เป็นเส้นก็ซ่างแล้ว ผียักษ์มันยังหัวจุขี้ฟ้าตัว มันจะไปสู้ได้จั่งใด เขาของบ่ไปยึดเนาะ
ครับ
ข้อยบ่ไปยึดอีหยังกับมันนะ บ่ไปยึดว่า มันเป็นตาย้านจังซั่นจังซี่ ข้อยก็บ่แล่น แต่ข้อยเรียนใหม่ๆ ข้อยก็เจอคือกันเด้
ครับ
ตอนข้อยเรียนใหม่ๆ เนี่ย โห เป็นตั้งเสีย เป็นตั้ง นี่อยู่ถ้ำมันปลา หม่องข้อยไปนั่งนี่ กับจารย์ขุน อยู่ถ้ำมันปลา บ้านน้อยหันใจนี่ ไปนั่งสมาธิ จารย์ขุนว่า ตบะแก่กล้าละไป เพิ่นว่า ห่วย ก็สิ คันบ่อีหลีอีหลอบ่แล่นเด้อ อาจารย์จะบอกให้เด้อว่า
ครับ
ข้อยก็นั่งหลับตาจังซี่ มันเดียนง่ายเนาะ เดียนมันขึ้นมาส่ำนี่ล่ะ ประมาณ
ครับ
ประมาณส่ำนี่ล่ะ
ครับ
ประมาณส่ำโมงเช้าเนี่ย โมงเช้า แดดมันกำลังสาดมา
ครับ
แดดมันกำลังกลมๆ เด้เหมือน
ครับ ได้แล่นบ่
บ่ บาดนี้ก็นั่งอยู่ เอ๊ะ ข้อยก็เลยมืนตา เพิ่นว่าบ่ให้มืนตา ข้อยก็มืน
ครับ
มืนมันสิเป็นหยังเนี่ย กูสินั่งเบิ่งอยู่เดี๋ยวว่า ก็เลยมืนตา เสียจานท่อนนะ มืนก็ได้เพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าอย่าให้จิตฟุ้งซ่าน ข้อยก็มืนตาแล้วบาดนี้
ครับ
อยู่ทางหน้าข่อย ทางหลังข่อยมันเป็นน้ำ มันเป็นฮ่อมน้ำ
ครับ
อยู่ทางหน้าข่อยนี่มันเป็นนั่นป่าหญ้าคา
ครับ
ข่อยนั่งจั่งซี้ล่ะ ทีแรกข่อยก็แบบนี้ล่ะ เอ๊ะ ป่าหญ้าคามันก็ล้มปูลาดฟาดมาบาดนี้
ครับ
ล้มมาทางหน้าเด้
ครับ
แข่คักๆ บาดนี้ว่า เพราะว่ามันอยู่ใกล้ลำพันศาสตร์เด้ มันสิกินกูอยู่บ่ มันสิกินพระอยู่บ่นอวะ
โอ้ ตอนนั้นเป็นพระบ่ครับ
เป็นพระเด้
อ๋อ ครับ เป็นพระ
ป่าหญ้าคาล้มมาเรื่อยแหม งวมน้ำงวมน้ำล้มมา แต่ว่าหังบ่ทันเห็นตัวมัน เอ้ย คันมันผีแก่ส่ำใดกูก็บ่แล่นดอกว่า เอาล้ม มึงล้ม มึงล้มมาโลด มึงสิเฮ็ดจั่งใดใส่กู จักหน่อยมันก็เซาเฮ็ดเท่าล่ะ คิดอยู่ในใจเด้ มันใกล้เข้ามาเรื่อยเด้บาด เอ มันแม่นอีหยังเนาะละบาดเนี่ย ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาแหม เอ๊ะ ผีหยังมาสิแก่โพดแก่เหลือแท้บาดนี่ ว่าซั่น ข้อยว่า คิดอยู่ในใจเด้ เอา มันใกล้เข้ามาคักๆ กูจั่งสิเบิ่งมึงว่า มันแม่นอีหยังบาดว่า ใกล้เข้ามาอีหลี มันป่าหญ้าคามันสูงเนาะ บ่เห็นตัวมันเด้
ครับ
บ้าตอนแล้วเนี่ย
ลุกบ่บาดนี้
ลุกนั่งย่องๆ <laughs> ลุกนั่งย่องๆ เด้บาดนี้
มาบาดนี้ติ
บ่แม่นนั่งสมาธิแบบนี้เด้ นั่งย่องๆ เด้
นั่งย่องๆ มึงมาบาดนี้ติ
<laughs> มันใกล้เข้ามาเด้ มันเลยแข่บ่ คันมันสวบนี่กูสิแล่นหนีทันบ่นอ
ครับ
เพราะว่ามันใกล้ลำพันศาสตร์เนาะ
ครับ
เอ๊ะ แข่คักๆ บาดคันป่าหญ้าคาล้มเป็นลาวมาแบบว่า เอา คันแข่มึงก็สวบกูบ่ทันแน่นอนว่ะ กูสิสัญญาณโลด กูสิประคุมปกหัวไว้ กูสิแล่นโลดขึ้นว่า <laughs> เลยเอาผ้าคลุมออก สัญญาณมา กูสิผ้าคลุมปกหัว กูสิแล่นโลดบัดนี้ว่า ขึ้นว่า บาดนี้ตัดสินใจได้บาดนี้
ครับ
เอา ตายเป็นตาย บาดปลดผ้าคลุมออกแล้ว จำกำไว้อยู่ เตรียมจะปกหัวมัน
ครับ
ถ้ามันแม่นแข่อีหลี
ครับ
เลยตัดสินใจย่างไปเบิ่ง ว่าเก่งสวบกูเลยว่า ย่างไปเบิ่งมันบ่แม่นแข่
ครับ แม่นหยังบัดนี้
ปลาฝาตัวถ้ำพี่
ครับ
ปลาฝาเขาเอิ้นตะพาบน้ำ
อ๋อ มาขอส่วนบุญตัวนี้
มันไต่มา
ครับ
เลยพากันหามเลยบัดนี้
ครับ
หามกับจานขุน พากันหาม มันตัวใหญ่เนาะ
ครับ
หามไปถิ่มลงน้ำ หามถิ่มลงน้ำ
โอ้ ครับผม
โอ้ย ว่ามันแข่ทีแรก ครับ ตกใจว่าซั่น <laughs> ถ้าเป็นผู้จังหนึ่งสิบ่แล่นอาดลาด
ครับ
ป่าหญ้าคาล้มเป็นลาวมาเนาะ
ครับ
โอ้ ว่าก็มีหานั่นล่ะ คันพิจารณาดีๆ มันก็บ่ตื่นบ่กลัวดอก
ครับ
แต่ว่าไปนั่งหม่องใดก็ซ่าง อาจารย์ต้นเพิ่นว่า มีโยมโทรมาเด้ว่าซั่น หม่องหั้นผีแปดศอกว่าซั่น
ครับ
คนโบราณเจ้าของที่ตายสองแล้วว่าซั่น ไปได้บ่ว่าซั่น ได้ซั่นดอก โอ้ย แต่ภูเหล็กแห่งผียักษ์ตัวยังไปว่าซั่นดอก
ครับ
เออ ผียักษ์อยู่ถ้ำสุมณฑากับผียักษ์คือกันตัวบักใหญ่ ครับ เลยไปนะ บ่ คันเฮาบ่ไปยึด
บ่ ย่านบ่ ที่ได้ยินข่าวว่าตายสองแล้วนี่ บ่ แต่ว่าอยากท้าพิสูจน์แม่นบ่
เพราะว่าเฮาบ่ไปยึดเด้
อ๋อ
ก็สิบ่ย้าน
ครับ
มันก็มีเรียนมาก็มีครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ
<laughs> มีครูบาอาจารย์ เฮาก็เลยบ่ย้าน มันบ่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นเด้ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิตาสะบักพร้าวก็บ่แล่น เพราะว่าอาจารย์สอนว่า คันเฮาบ่ไปยึดมันก็บ่มีหยัง บ่น่ากลัว ในผีป่าช้าก็ยังไปนอน ไปนอนไปนั่งเนาะ นอนเตียงขุมนี่บ่ ขุมหม่องนี่บ่ ว่ามันเป็นผี หัวหมุนเลย นอนเลย
ครับ
บ่มี คันเฮาบ่ไปยึด
ครับ
คันซุมสิไปยึดซุมไปนำข่อย พระห้าหกองค์ไปนอนนำ ท่านโดนได้ยินเสียงเด็กน้อย อัน อุ้ย เสียงเด็กอีกแล้ว อาจารย์ ผมเคลื่อนที่มาอยู่ใกล้อาจารย์ โอ้ย ไม่ต้องมา บาดนี้ท่านโดนองค์นั้นฮ้องก้างอีก มาอีกแล้วอาจารย์ ว่าเสียงเขาพูดมาอีกแล้ว ว่าซั่น
ครับ
ซุมนั้นนอนบ่เป็น บ่ได้นอนจักเทื่อ มันตื่นผี มันตื่นได้ยินเสียงใส่แว่วใส่หู ผีหลอกไปหยอกมันนะ พระองค์นั้นก็แล่นขออยู่ใกล้ๆอาจารย์ โอ้ย สิเข้ามาเฮ็ดหยัง บ่เป็นหยังดอก ว่าซั่น
ครับ
จุ่มเข้ามา <laughs> อาจารย์จังว่า โอ้ย พระก็น่ะซุ่มย้าน มันบ่ทันแก่กล้า
ครับผม
คันคือจังข่อยนี่ติ โอ้ย ไปแต่ผีกองก้อยข่อยก็ไปเอามาแล้วเนาะ
ติ อยู่ไสครับนี่
โอ้ย ผีกองก้อยมันก็
เว้าสู่ฟังแหน่
ว้าย ผีกองก้อยก็อยู่ภูเขาควายพุ่นแล้ว
ครับ โอ้ พุ่นน่ะ ฟังพุ่นน่ะ โอ้ ไปมาแล้วตอนนี้
เออ
ครับ
ผีกองก้อยมันก็ยังบอกเลขเป็นเนาะ
ครับ
เออ บอกเลขเป็นน่ะ
ครับ
อ้าว เจ้าแม่นผู้ใด เจ้าคือจังบ่นุ่งเสื้อ ข่อยว่า
ครับ
ผมเป็นผีกองก้อยว่าซั่น มันค้านมาเด้
ครับ
บอกเลขเป็นบ่ เป็นว่าซั่น
ครับ
โตใดล่ะว่าซั่น ห่วย มันว่า 2 บวก มันว่า
ครับ
2 บวก 2 บวกมันหยัง 2 บวก 2 เป็น 4
ครับ
เลยเอามาหาปู่ 578
ครับ
ตีเลขให้แน่ มันว่า 2 บวก ผีกองก้อย 24 ว่าซั่น จารย์เฮิมบ่เชื่อ จารย์ปู่ 578 บ่เชื่อ
ครับ
มีแต่ปู่สุขเชื่อผู้เดียว เพิ่นซื้อผู้เดียวเพิ่น
ครับ
เลขออก 24
ครับ
ปู่สุขถืกผู้เดียว
ครับ
400,000 เออ เพิ่นเชื่อเด้
ครับ
จังว่า เอา มันเป็นหยังบัดนี้ มันถือโทรศัพท์ อัน จังว่าข่อยเว้าให้ฟังว่า ถ้าผู้ใดมีศรัทธา
ครับ
มีศรัทธา มีสัจจะ มีปัญญา ถืกเลขดุ
ครับ
จำไว้โลดอันนี้
ครับ
มีสามอย่างนี่ล่ะ
ศรัทธา สัจจะ ปัญญา
เออ
ครับ
คันเชื่อนั่น ถืกปั๊บโลด
ครับ
เห็นบ่ พ่อใหญ่มี ลาวบ่มีเงิน พ่อใหญ่มีเอาขี้ซี่มาขายข่อยเด้อ ลาวเอาขี้ซี่มา
ครับ
ข่อยซื้อให้ 40 บาท มานั่งเลขอยู่ถ้ำบกนี่ เขาบอกให้จารย์ ให้ไปสวดอภิธรรมให้ฟังแหน่ 6 โมง 30 6 โมงครึ่ง ข่อยบ่สวดข่อยเพราะว่าข่อยสิเป็นผู้นั่งเลยไปบอกปู่578ไปสวด อภิธรรมดูว่าเลยให้เพิ่นไปสวดสวดจบแล้วเพิ่นก็มาบอกข่อย จบแล้วบ่จบถูกต้องบ่ถูก เอาสิไปนั่งไม่บ้านเนี่ยข่อยเลยไปนั่งไม่ มิตรที่ดีบ่เว้าอีหยังเลยมาหาพ่อใหญ่สมก็คนไปหลายได้อมื้อนั้น พ่อใหญ่มีก็ไปคนไปหลาย เพิ่นบ่เว้าอีหยังจักอย่างพ่อใหญ่สมเลยเว้าว่าห่วย เพิ่นบอกตัวนั่น6โมงครึ่งก็630ตัวเลขมันออก630
เพิ่นก็แต่งตัวเป็นชุดไทยมาโลด
โอ้ชุดไทยมาเลย
จ้ะ
ชุดไทยงามคือเก่า
โอ้ยคือชุดไทยมันยังมาบอกไว้เลยว่าแม่โอ้คือเจ็บปวด
แม่คือเจ็บคือปวดแท้แอวคือนานช่วงนานเศร้าแท้ว่าซั่นเอานี่ว่าซั่นไปซื้อเอาว่าซั่น
ครับผม ครับผม เอานี่32ไปซื้อว่าติ
บ้านนี้บอกลูกว่ามันอั้นเมื่อละแม่ว่าซั่น
ครับผมโอ้เนาะ
ไปซื้อใส่ละบาด
ฝันก็ซึ่งได้ตัวเดียวกับพ่อหมอธรรมมานั่งเอาเนาะแม่เนาะ ซึ่งได้บังเอิญบังเอิญจริงๆเอาถ้าเป็นผู้ใส่ชุดแดงที่เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะแม่
หนึ่งแหละ
โอ้ถ้าเป็นชุดเขียวชุดเขียวชุดดำชุดเหลืองนี่ที่เป็นร่อง
เป็นราง
ร่องนี่จะเป็นล่างอย่างเดียวเนาะแม่
จ้ะมันก็สิเป็นจังไดแล้วแม่เว้าบ่ถือมัน
คือ คือเลขร่องลงมา เลขร่องลงมาก็จะเป็นเลขล่างเพิ่นแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้คุณแม่ฝันโดนแล้วบอกคุณแม่
ฝันวางเลขออกแล้ว
เลขออกแล้วต่องวดเลย
จ้ะ
ปาด
โอ้ยจะแม่นเจ็บแอวแห้งเนาะว่าซั่นจะแม่นอึดเงินอึดคำ
ครับผม
จะแม่นบ่มาบอกแน่เนาะอันนางอยู่เลาะนี่ก็ได้ว่าซั่น
ครับผมโอ้แม่จมไป
จ้ะ
บัดนี้มันเกิดกันนอนหลับลงไปก็ได้ฝันว่ามาบอก
ฝันว่าเพิ่นมาบอก
ครับผม
เอานี่ว่าซั่นไปซื้อเอาเด้อว่าซั่นคันอยากส่วงอยากเศร้าว่าซั่น
ครับผมโอ้
บัดก็ซื้อบ่ได้เด้จักสิไปซื้อไส
มาบอกเป็นตัวให้เขียนให้แม่
เขียนเพิ่นเขียนใส่อันกระดาษ แต่ว่าเป็นกระดาษของเพิ่นมันเป็นสีออก สีเหลืองก็บ่เหลืองนั่นแหม
โอ้สีเหลืองก็บ่เหลืองสีแดงก็บ่แดงสีขาวก็บ่ขาว
สีขาวก็บ่ขาว
ครับผมมาเขียนใส่กระดาษให้เล่นเล่นมาแม่
เขียนใส่กระดาษเพิ่นยื่นให้แล้ว
ยื่นให้เรา
กำเอาแล้ว
โอ้กำเอา
กำเอาแล้วก็ลูกมาแต่บ้านบอกเขาไปซื้อให้เพราะว่ามันเต็ม
ครับผม ว่าเต็มตัว32นี่ฮะนี่
32
โอ้32ครับ
บ่แน่แล้วถ้ามันออกตกกลับ
ครับผมเนาะ 3 2 2 2 3เนาะแม่กลับเอา
เนาะ จ้ะกลับเอา
ซึ่งก็ตรงกับพ่อหมอธรรมพอดีเนาะแม่เนาะ
บนบวงล่างนี่ละ
<laughs>
เทื่อบนเทื่อออกล่างไปออกบน
เอาละครับพี่น้องนี่คือคุณแม่แม่ยังครับผมนี่
แม่จอย
แม่จอยครับแม่จอยซึ่งเป็นเพิ่นอยู่ที่สวน
คำพักน้ำ
ห้องพักน้ำห้องนี้
จ้ะ
คำพักน้ำเพิ่นก็ได้ฝันต่องวดจากงวดที่แล้ว
จ้ะ
เอางวดที่แล้วแม่ฝันที่อยู่บ่
งวดที่แล้วนั่นบ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่เจ็บก็เลยบ่เว้าบ่จมหาเพิ่น
โอ้บัดนี้แม่จมก็ได้มาบอกงวดนี้
จ้ะ
นี่เป็นงวดแรกมาแม่
งวดห้วยบ่เพิ่นบอกหลายงวดอยู่หากบ่ซื้อจักเทื่อเนาะจานเนาะ
ครับผม โอ้นี่ล่ะบ่ซื้อเลยเลยครับเลขแน่นอน มาแน่นอนถ้าบ่ซื้อ แม่นแต่ดิแม่
จานมานอนนำแต่กี้ โอ้ย เพิ่นฝันเนาะ
ครับผม
ยังมาเว้าหลาย ฝันคนบ่มีลูกมีเมีย มันฝันไปทั่ว สั่นจ่มให้จาน
ครับผม
ถืกอีหลีบัดออกมาแม่
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม นี่ก็คุณแม่ฝันต่องวด ซึ่งตรงกันกับพ่อหมอธรรมมานั่งเอาอยู่ที่คำผักหนามนะพี่น้องเนาะ ก็ได้ 32 32 เม็ดเดียว ซึ่งตรงกันบังเอิญจริงๆ เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณแม่จอย
แม่จอยคำผักหนาม
ครับ แม่จอยคำผักหนามหลายๆ เด้อพี่น้องที่ให้เป็นแนวทาง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ